สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไร่อ้อย นะครับโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ ปลูกอ้อยคั้นน้ำอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ มาชมกัน คือว่าอุปสรรค ที่ พวกเรา คนที่ปลูกอ้อย ต้องเจอนะครับ คือเจอโดยที่ไม่อยากจะเจอนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนไม่อยากเจอแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมเองโดนเต็มๆเหมือนกันครับนั่นก็คือ พายุครับ นี่พายุและผลที่ออกมานะครับ จากพายุมา ลมแรงนี่แหละครับนี่ก็คือ เจอเลย นะครับล้มละเนระนาดเลยนะครับ นี่ อ้อยก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เจอก็ลูกใหญ่เลย 2-3 วันติดๆกันนะครับ นี่ส่วนนี้นี่ยังไม่ล้มนะครับส่วนนี้ครับ เห็นกันชัดๆจะๆเลยครับ เพื่อนๆครับ นี่คือสิ่งที่เรา เจอแล้วก็ถ้าเจอแบบนี้นะฮะเจอเยอะๆนี่ คือเครียดเลยนี่ผมก็โดนก็เยอะ หลายกอเลยนะครับ เกือบครึ่งสวน <laughs> นะฮะ ครับตอนนี้ก็นอนหลับสบายเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็อย่าไปเครียด ฮะ วันนี้ผมก็เดี๋ยวก็จะมีวิธีแก้ปัญหา ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆสำหรับที่โดนแบบนี้นะครับ เจอเหมือนกับผมเนี่ยก็มาแก้ปัญหากันง่ายๆแต่ นะครับแต่นี่ขอบอกซะก่อนก็คือ ถ้าท่านเจอโดยที่ว่าอ้อย ได้อายุแล้วนะครับคือ พร้อมที่จะคั้นน้ำแล้วนี่ก็แก้ปัญหาง่ายหน่อย นะฮะแต่ถ้า อ้อยยังไม่ได้อายุที่จะคั้นน้ำนะครับ ก็ต้องแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือเราก็อาจจะต้อง นะฮะเอาอ้อยขึ้น นะครับให้ตั้งให้ตรงเหมือนเดิมแล้วก็ อาจจะใช้ไม้ค้ำใช้เชือกผูกนะครับเพื่อให้มันยืนต้น ตรงออกมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า อ้อยได้อายุแล้ว นะครับ ได้อายุแล้วพร้อมที่จะคั้นน้ำแล้ว ไม่ต้องเอาขึ้นแล้วนะครับ ไม่ต้องเอาขึ้นแล้ว ปล่อยธรรมชาติ นะครับแล้วก็ เราก็ทำการลอกกาบลอก นะฮะทำความสะอาดเขาอย่าให้เขารกนะครับจากนั้นก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับตัด เพราะว่าเขาหวานแล้วก็พร้อมที่จะคั้นน้ำแล้ว แต่ถ้าอ้อยยังไม่ได้อายุที่จะคั้นน้ำนะครับ เนี่ยปัญหาก็จะ เจอเยอะนะครับก็คือเพราะว่าจะเอาไปคั้นน้ำก็คั้นไม่ได้เพราะมันยังไม่หวาน นะครับเราก็ต้องทำให้มันยืนตรงก่อน นะครับ ค้ำให้ยืนตรงก่อนแล้วก็ รออายุ ให้ได้อายุก่อนถึงจะตัดออกไปนะครับ ปัญหาที่อ้อยล้มนี้นะครับที่ผมเจอมาก็คือ ถ้าเราปล่อย ไว้หลายๆวันนะครับ ถึงจะได้อายุคั้นน้ำแล้วก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราปล่อย โดยที่ว่าเราไม่ตัดออกนะครับ ปัญหาที่เราจะเจอก็คือ เขาก็ จะ สร้างยอดขึ้นมาใหม่นะครับ พอสร้างยอดขึ้นมาใหม่เนี่ย ลำต้นเดิมที่จากเริ่มหวานกันแล้ว มันก็จะไม่หวานนะครับ เพราะว่าเขาจะส่ง น้ำเลี้ยงน้ำหวานเนี่ยก็ไปเลี้ยงยอด นะครับ เลี้ยงยอดอ้อยเราก็จะไม่หวานนี่นะครับผมโดนก็เยอะเลยนะครับข้างในโน้น นะฮะล้มเยอะเลยนะครับเพราะว่าพายุมาแรงมาก นะครับมาแรงมากๆเลย แล้วอ้อยก็ได้จังหวะ อายุก็8 เดือนพอดีก็สูงมากนะครับ สูงมากก็เลย บางทีเจอลมแรงๆก็เอาไม่อยู่ครับนี่ก็4 เมตร 4 เมตร 5 เมตรแล้วนะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับบางกอเนี่ยเป็นบทเรียนนะครับอันนี้คืออ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์60นะครับปลูกแม่อายุ8 เดือนพอดีเลยนะครับจริงๆแล้วก็พร้อมที่จะคั้นน้ำกันแล้ว ก็มาเจอพายุนะครับนี่สูงมากนะครับ เจอลมแรงก็ล้ม บางกอก็นี่ล้มยกกอกันไปเลยนะครับ ถ้าท่าน เพื่อนๆที่เพิ่งหัดปลูกนะครับเพิ่งเริ่มปลูกใหม่ๆนะครับอันนี้ขอแนะนำก็ เวลาปลูกครั้งแรกนะครับ ขุดหลุม ก็พยายามให้กว้างให้ลึกหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้เวลาเขาโต มา ก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการล้มนะครับถ้า เราปลูกตื้นๆนะครับเจอลมนิดเดียวก็บางครั้งก็ล้มกันแล้วนะครับเรามาดู นะครับ การแก้ปัญหา ว่าทำกันยังไงนะครับเมื่อเจออ้อยล้มแบบนี้แล้วนะครับ มาดูกันนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้คือ อ้อยที่ล้มไปนะครับตอนนี้ผมก็ ตัดออกแล้วนะครับ ตัดออกแล้ว นะครับตัดต้นแก่ออกแล้วนะครับตอนนี้ก็ เหลือที่ต้นอ่อน ส่วนก็คือ ปัญหาที่จะแก้ต่อไปนะครับ นี่ก็คือนะครับนี่ตัดออกไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะสมมติตัดออกไปแล้วนะครับ จะไว้แบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ จะไว้ให้ก็ขึ้นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า นี่ กออะไรเขาก็ โยกหมดแล้วนะครับแต่ทีนี้สมมติว่าเราไว้ โดยที่เราไม่ทำอะไรถ้าไว้ให้ขึ้นอีกนะครับ ก็คือครั้งหน้า นะครับ เราก็จะเจอปัญหาอีกแล้วก็จะเจอปัญหาคือหนักกว่านี้อีกนะครับเพราะเขาลอยอยู่ เหนือดินกันแล้วนะครับ หน่อของเขาที่จะขึ้นมาใหม่เนี่ยครับ ที่จะขึ้นมาใหม่มันก็จะขึ้นบนดินบ้างขึ้นเฉียดดินบ้าง ทีนี้พอขึ้นมาพอโตสักหน่อยหนึ่งนะครับเจอลมอะไรเขาก็ล้มเหมือนเดิมอีก นะครับเพราะว่ารากอะไรกอของเขาเนี่ยเขาจะไม่แข็งแรงกันแล้วนะครับเพราะมันลอยอยู่บนดินแล้วถ้าเจอแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ตัด ต้นแก่ออกหมดแล้ว ก็ต้องแก้ปัญหาก็คือ ขุดออกเลยนะครับ ขุดกอเนี่ยครับ ขุดออกเลยแล้วก็ทำหลุมใหม่ขุดหลุมใหม่เลยนะครับนี่ในบริเวณนี้ขุดที่เดิมเลย นะครับ ขุดให้ลึกหน่อยให้กว้างหน่อยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เอากอเดิมเนี้ยแหละครับ ลงหลุมใหม่คือทำเป็นปลูกใหม่ไปเลยนะครับใส่ปุ๋ยรองพื้นอะไรให้เรียบร้อย ก็ฝังไปใหม่เลยนะครับ ฝังให้ลึกหน่อย นะครับ แล้วก็จะแก้ปัญหาได้ในรุ่นต่อไป นะครับ รุ่นต่อไปมันก็กอก็จะไม่ลอยนะครับต้นก็จะไม่ลอยเหนือพื้นมันก็จะขึ้นมาลึกแล้วก็เป็นต้นจะสวยงามเหมือนเดิมนะครับก็มาดูกันนะครับตอนนี้ก็ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับขุดให้ลึกหน่อยนะครับเมื่อเรา ขุดเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เราก็เอาตอเดิมนะครับที่เราตัดไปเมื่อกี้นะครับเอามาลงใหม่เลย ก็ขอบอกกันนิดหนึ่งสำหรับท่านที่ยังไม่เคยปลูกอ้อยพันธุ์นี้นะครับพันธุ์เหลืองเกษตรศาสตร์นะครับให้เพื่อนๆพยายาม ปลูกลึกๆหน่อยนะครับ ขุดให้กว้างขุดให้ลึกหน่อยเพราะว่าอ้อยพันธุ์นี้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว นะฮะลำต้นก็จะใหญ่จะยาว นะครับ ถ้าปลูกตื้นเนี่ยมีปัญหาแน่ถ้าเรามีปุ๋ยนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก นะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก เราก็ เอาลงเลยนะครับ นะฮะลงเลย อันนี้ผมวันนี้ไม่ได้เตรียมมาไม่ได้เตรียมปุ๋ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมานะครับก็ เอาเศษหญ้าเศษ ชานอ้อยนะครับที่ว่ามันเปื่อยแล้วมาลงหลุม จากนั้นนะครับก็กลบดิน นะครับกลบดินไปนิดหน่อย คือกลบพอประมาณนะครับ ไม่ต้องกลบให้ เต็มหลุมนะครับ ก็กลบพอประมาณ นะครับมีเศษหญ้าเศษอะไรที่ มันเปื่อยๆแล้วก็เราก็ใส่ไป นะครับแล้วนี่ก็เป็นปุ๋ย เนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับพอหลังจากนี้นะครับก็น่าจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งรอให้อ้อย แตกหน่อขึ้นมานะครับ จากกอเดิม นะครับ รอให้อ้อยแตกหน่อขึ้นมาจากกอเดิมแล้วก็ รอให้เขาโตสักหน่อยนะครับอาจจะประมาณ เดือนหนึ่ง หรือเดือนครึ่งนะครับ เราก็ค่อยเอาดินจากข้างบนนี้ที่เราเขี่ยไว้ข้างๆนี้เราก็เอาลงถมกลบให้เรียบร้อยต่อไป มันก็จะไม่ล้มนะครับในรุ่นต่อไปจะไม่ล้ม นี่เราก็จะแก้ปัญหาได้ นะครับ ก็การทำแบบนี้นี่ก็ ที่ผมเคยทำมาแล้วเนี่ยก็จะดีกว่า ปลูกใหม่นะครับ จะดีกว่าเพาะแล้วก็ปลูกใหม่เพราะว่า กอนี้ที่เราตัดไปแล้ว นะครับ หน่อใหม่ที่เขาจะขึ้นมารุ่นต่อไปนะครับเขาก็จะขึ้นมาเยอะมากนะครับอาจจะเป็น10กว่า20กว่าต้น นะก็จะกลายเป็นกอใหญ่เลยนะครับ แต่ถ้าเราปลูกใหม่เพาะใหม่เนี่ยก็อาจจะ ได้ไม่กี่ต้น นะครับ ก็เพื่อนๆก็ ลองทำกันดูนะครับ ก็ บางคนก็อาจจะมีประสบการณ์แล้วในด้านนี้นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือว่ามือใหม่ก็ ลองทำกันดูนะครับ ลองทำกันดู นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย นะฮะความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เจอปัญหาแบบนี้นะครับเจออ้อยล้มแบบนี้ก็ลองทำกันดูนะครับ อันนี้ผมลองทำมาดูก็